สวัสดีทุกคน เทยทายบอลวันที่ สิบเจ็ด กันยายนมาแล้ว วันที่ สิบเจ็ด กันยาวันเสาร์นะ คืนนี้ ฟุตบอลเตะหลายคู่เลย จากหลายลีกนะ เช่นเคยเทยทายบอลยกสถิติผลฟุตบอลมาให้ทุกคนได้วิเคราะห์ไปพร้อมกันว่าฟุตบอลแต่ละคู่ที่จะเตะในคืนนี้เนี่ย ที่เราเลือกมาผลสกอร์จะออกมาสูงหรือว่าต่ำนั่นเอง ดูกันจากสถิติให้เห็นกันไปเลยล่วงหน้านะจ๊ะ ก็วันนี้คัดมาทั้งหมด ห้า คู่ เลือกมา ห้า คู่จาก สอง ลีกนะ สาม คู่แรกเนี่ยจากอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะจ๊ะ ก็เป็นคู่ของวูฟแฮมตันแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ คู่นี้เตะกันตอน หกโมงครึ่ง คู่ที่สองของอังกฤษพรีเมียร์ลีกนี้ก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็บอร์นมัธนะ คู่นี้เตะกันตอน สามทุ่ม คู่สุดท้ายของอังกฤษพรีเมียร์ลีกก็คือสเปอร์แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะ เตะกันตอน ห้าทุ่มครึ่งนั่นเอง อีกสองคู่หลังเนี่ยจากอังกฤษแชมเปี้ยนชิพนะ คู่ของลูตันทาวน์กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์เนี่ยเตะกันตอน สามทุ่ม แล้วก็วัตฟอร์ดกับซันเดอร์แลนด์เนี่ยเตะกันตอน สามทุ่ม <coughs> สามทุ่มตรงเช่นกันนะจ๊ะ <coughs> โทษที ในส่วนของคู่แรกนะ มาดูสถิติกันเลย ก็เป็นคู่ของวูฟแฮมตันแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ วูฟแฮมตันเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านอย่างเดียวเลยของวูฟแฮมตันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อัตราการเสมออยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ลงเล่นจากในบ้านทั้งหมด แปด นัดเนี่ยก็ชนะ สอง เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ สอง นัดด้วยกัน หก นัดหลังสุดนะทุกคนยังไม่แพ้ใครเลยของวูฟแฮมตันนะ เป็นการเสมอ สี่ แล้วก็ชนะ สอง นัด นัดล่าสุดนี่คือชนะมาด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะในบ้านนะจ๊ะ ผลสกอร์ของแต่ละนัดเนี่ยมี blank อยู่ สอง นัดนะเพื่อนๆ จาก แปด นัดเนาะในบ้านอย่างเดียวนะ ที่เหลือมีสกอร์นะ แล้วก็ทำประตูมากสุดคือ สอง ประตู อาจจะทำประตูได้ไม่ค่อยเยอะมากนะสำหรับวูฟแฮมตัน ตัวผู้เล่นของวูฟแฮมตันคืนนี้นะสำหรับตัวผู้เล่น เราคิดว่าน่าจะมี จอห์นนี่ คิลแมน คอลิน เอ่อ นูเนส เนเวส มูตินโญ่ ประมาณนี้สำหรับตัวผู้เล่นนะ แล้วก็สถิติโดยรวมที่ดูมาให้นะของวูฟแฮมตันเนี่ย อัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบ นัดหลังสุดทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้าน ก็คือในเล่นในบ้านนอกบ้าน ยี่สิบ นัดหลังสุดเนี่ยชนะมา สี่ นัด เสมอ เจ็ด แล้วก็แพ้ เก้า นัดด้วยกันเอง ชนะแค่ สี่ นะ อัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นของวูฟแฮมตันนะจ๊ะ ในส่วนของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านอย่างเดียวเลยเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นมาทั้งหมด สิบเอ็ด นัดนอกบ้านเนี่ยชนะมา ห้า เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ สอง นัดด้วยกัน นัดล่าสุดชนะมาด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ นะชนะใน นอกบ้านนะจ๊ะ ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้นอกบ้านถือว่ายังดีอยู่นะ ถือว่าคงที่นะ ก็ ไม่ค่อยแพ้อะเออ แล้วก็ในส่วนของสกอร์เนี่ยมีสกอร์ทุกนัดนะเพื่อนๆขั้นต่ำคือหนึ่งประตูมากสุดคือห้าประตูที่ทำได้นะจากการเล่นนอกบ้าน สถิติโดยรวมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เราดูมาให้เนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สถิติทั้งในบ้านและก็นอกบ้าน ยี่สิบ นัดหลังสุดเนี่ย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ชนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบ นัดก็คือชนะมาทั้งหมด สิบสี่ นัด เสมอ สี่ นัดแล้วก็แพ้แค่สองนัดเท่านั้น แพ้สอง สองนัดนอกบ้าน <coughs> ที่เห็นที่เห็นตอนนี้เลยก็คือแพ้แค่นี้ที่เหลือชนะแล้วก็เสมอชนะทั้งหมด สิบสี่ นัดอะ ฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะสำหรับฤดูกาลนี้ <coughs> ตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ก็น่าจะมีเอดิสัน กุนโดกัน เดอบรอยซิลวา ฮาแลนด์ โฟเดน ประมาณนี้คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาสามลูก เราคิดว่าไม่น่าจะเกินสามลูกหรอกน่าจะประมาณสักสองลูกแต่น่าจะเป็นทางของเอ่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะบุกมาเก็บแต้มกลับบ้านได้ในคืนนี้ นะจ๊ะลองตามมาดูคู่นี้เราเชียร์ต่ำนะคู่ที่สองเป็นคู่ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็บอร์นมัธนะคู่นี้นิวคาสเซิลเอ่อยูไนเต็ดเนี่ยเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านอย่างเดียวเลยค่อนข้างสูงนะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้แค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือลงเล่นมาทั้งหมด สิบเอ็ด นัดในบ้านเนี่ยชนะ แปด เสมอ สอง แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นสองนัดหลังสุดเป็นการเสมอมานะเพื่อนๆจากที่เห็นในตารางก็คือ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็ สาม สาม นั่นเอง การเล่นในบ้านทั้งหมดเนี่ยสกอร์เนี่ยมี blank อยู่สองนัดก็คือนัดล่าสุดแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะเอ่อ blank อยู่นัดหนึ่ง ที่เหลือนี่มีสกอร์ทุกนัดนะเพื่อนๆแล้วก็ทำได้มากสุด ก็คือห้าประตู นั่นเองส่วนสถิติโดยรวมของ นิวคาสเซิล ยูไนเต็ด เนี่ยที่เราดูมานะอัตราการชนะจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดทั้งในบ้านและก็นอกบ้านเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบ นัดเนี่ย ชนะมา สิบเอ็ด เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ ห้า นัดด้วยกัน ฟอร์มการเล่นของ นิวคาสเซิล โดยรวมก็ถือว่าดีเช่นกันนะ ดีเลยทีเดียว ตัวผู้เล่นของ นิวคาสเซิล ในคืนนี้ที่คิดว่าจะได้ลงเตะนะ น่าจะมีโป๊ป ลองสตาฟ โจลินตัน ประมาณนี้ ทางฝั่งทีมเยือนบรอนมัธนะก็อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง การลงเล่นนอกบ้านทั้งหมด สิบ นัดเนี่ยชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สี่ นัดด้วยกัน นัดล่าสุดชนะ เอ่อ สองสาม ชนะด้วยสกอร์ สองสาม นะ เอ่อ สามสอง นะ ก็ชนะนอกบ้านนั่นเอง ในส่วนของสกอร์แต่ละนัดเนี่ยมี blank อยู่ หนึ่ง สอง สาม นัด สี่ นัดนะเพื่อนๆที่เหลือมีสกอร์ทำประตูได้มากสุด เจ็ด ประตูนะจากการเล่นนอกบ้านของบอร์นมัธนั่นเอง ถามว่าแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะ แต่ก็ถ้าเทียบกับสถิติเจ้าบ้าน เจ้าบ้านก็ดูดีกว่านะ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดฟอร์มดี สถิติโดยรวมของบอร์นมัธเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบ นัดหลังสุด ก็คือลงเล่นมา ยี่สิบ นัดชนะ แปด เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ เจ็ด นัดด้วยกัน <coughs> ก็คือสถิติโดยรวมก็ยังต่ำกว่าเจ้าบ้านอยู่ดีนะ เจ้าบ้านสถิติโดยรวม ยี่สิบ นัดหลังสุดอยู่ที่ อ่า อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบอร์นมัธเนี่ยอัตราการชนะ ยี่สิบ นัดหลังสุดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่างกันนะจ๊ะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเชียร์เลย ก็ต้องไปดูหน้า การลงสนามอีกทีหนึ่งว่าในเกมเป็นยังไงเนาะ แต่ถ้าเทียบกับสถิติแล้วก็ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด เหนือกว่าเห็นได้ชัดเลย สำหรับคู่นี้นะ ตัวผู้เล่นของบอร์นมัธน่าจะมีเนโต้ สมิธ เมฟาร์ม เคลลี่ เซมูระ คริสตี้ เลอมา ประมาณนี้สำหรับตัวผู้เล่นนะ คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ถึง สาม ลูกนะเพื่อนๆ ก็เราคิดว่าคู่นี้น่าจะออกต่ำแต่เป็นใน น่าจะเป็นทางด้าน นิวคาสเซิลยูไนเต็ด นะที่เปิดบ้าน เก็บแต้มได้ในคืนนี้ คิดว่าน่าจะไม่พลาด น่าจะมีสัก สอง ประตู แต่คิดว่าไม่น่าถึง สองจุดห้า ละ เราเชียร์ต่ำนะ คู่นี้ลองตามนะจ๊ะ คู่ที่สามเป็นคู่ของสเปอร์แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะ ก็คู่นี้สเปอร์เป็นเจ้าบ้าน อัตราการชนะสเปอร์ค่อนข้างดี ฟอร์มการเล่นสเปอร์ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย อัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการเล่นในบ้านอย่างเดียวนะ การแพ้เป็น ขอโทษ การเสมอเป็นศูนย์ การแพ้อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือลงเล่นมาทั้งหมดในบ้าน เก้า นัดเนี่ย ชนะ เจ็ด เสมอ ศูนย์ แล้วก็แพ้แค่ สอง นัดเท่านั้น ในส่วนของสกอร์ในบ้านนะที่เล่นเนี่ยมี blank อยู่ สอง นัดที่เหลือมีประตูแล้วก็ทำได้มากสุดคือ สี่ ประตูนะของสเปอร์ สถิติโดยรวมของสเปอร์ก็ดีเช่นกันนะ จาก ยี่สิบ นัดล่าสุดที่ลงเล่นเนี่ยชนะมา สิบสอง เสมอ ห้า แล้วก็แพ้แค่ สาม นัดเท่านั้นนะเพื่อนๆ คิดเป็นสถิติอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าดีเลย สกอร์โดยรวมก็ดี สกอร์การเล่นในบ้านก็ดี ดี ถือว่าแบบน่าจะแบบ เชียร์ง่ายคืนนี้สำหรับทีมนี้นะ ในส่วนของตัวผู้เล่นของสเปอร์ เราคิดว่า เดี๋ยวนะ น่าจะมียอริส โรเมโร ไดเออร์ เอเมอร์สัน ฮอยเบิร์ก บิซูมา ริชาร์ลิสัน ที่จะได้ลงเล่นในในคืนนี้นะ เป็นตัวจริง <coughs> ในส่วนของฝั่งทีมเยือนนะเลสเตอร์ซิตี้ อัตราการชนะการเล่นนอกบ้านของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการเล่นนอกบ้านทั้งหมด สิบสอง นัดเนี่ยชนะ ห้า เสมอ สอง แล้วก็แพ้ ห้า นัดด้วยกัน สอง นัดล่าสุดเป็นการแพ้นะ แพ้นอกบ้าน แพ้ไบรตันในนัดล่าสุด ห้าสอง อืม ในส่วนของเอ่อสกอร์แต่ละนัดที่ลงเล่นเนี่ย blank อยู่ จากการเล่นนอกบ้านนะ blank อยู่นัดเดียวที่เป็นศูนย์ที่เหลือมีสกอร์นะเพื่อนๆไบรตัน ถือว่าการทำประตูค่อนข้างดีแต่ว่าไม่ค่อย คือ win rate ยังไม่ไม่ไม่ได้เท่ากับเจ้าบ้านอ่ะ คือฟอร์มทีมก็ดีของเลสเตอร์ซิตี้นะ อืมแต่ถ้าเทียบกันกับเจ้าบ้านก็สเปอร์ดูเหนือกว่า ในส่วนของสกอร์มากสุดที่ทำได้นะจากการเล่นนอกบ้านก็คือห้าประตูนะเพื่อนๆส่วนสกอร์โดยรวมสถิติโดยรวมของของเอ่อ เลสเตอร์ซิตี้เนี่ย อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆจาก ยี่สิบ นัดหลังสุด ลงเล่นมา ยี่สิบ นัดหลังสุดทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านเนี่ยชนะ แปด เสมอ สาม แล้วก็แพ้ เก้า นัดด้วยกัน เทียบเป็นสถิติการอัตราการชนะก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ก็น้อยกว่าสเปอร์อยู่ดีสเปอร์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะอัตราการ ชนะ ยี่สิบ นัดหลังสุดนะคู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ สาม ลูกนะทุกคนเราคิดว่าน่าจะเป็นทางสเปอร์ที่เปิดบ้านเก็บแต้มได้แต่ไม่น่าจะเกิน สาม ลูก อืม สำหรับคู่นี้เราก็เลยเชียร์ต่ำตัวผู้เล่นของเลสเตอร์ซิตี้นะ น่าจะมี อีแวนแมดิสัน อ่ะหาได้แค่นี้ <laughs> ประมาณนี้นะเพื่อนๆคู่นี้เราเชียร์ต่ำนะลองตามดูนะคู่ที่สี่เนี่ยเป็นคู่จากอังกฤษแชมเปี้ยนชิพนะเป็นคู่ของลูตันทาวน์แล้วก็แบล็กเบิร์นโรเวอร์คู่นี้ลูตันทาวน์เป็นเจ้าบ้านนะอัตราการชนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากการเล่นในบ้านนะอัตราการเสมออยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นในบ้านทั้งหมด สิบ นัดเนี่ยชนะแค่นัดเดียว เสมอ หก แพ้ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด นัดหลังสุดจากการเล่นในบ้านนี่คือไม่ชนะใครเลยเพื่อน คือฟอร์มค่อนข้าง drop นะของลูตันทาวน์ส่วนสกอร์เนี่ยจากการเล่นในบ้านอย่างเดียวเลยเนี่ยก็อย่างที่เห็นเนาะ blank อยู่ สอง นัดที่เหลือมีสกอร์นะเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ประตู อืม มี สอง ประตูอยู่ สอง นัดทำได้มากสุดคือ สอง ประตูอยู่ สอง นัดนั่นเอง ตัวตัวสกอร์ของสกอร์สกอร์โดยรวมของลูตันทาวน์นะจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดทั้งในบ้านและก็นอกบ้านเนี่ย ลงเล่น ยี่สิบ นัดเนี่ยชนะมา เจ็ด เสมอ เจ็ด แล้วก็แพ้ หก นะ อัตราการชนะทั้งหมดอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างต่ำ อืม เพราะว่ายังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ก็คือไม่ค่อยชนะนั่นเอง ง่ายๆเลย อืม ในส่วนของตัวผู้เล่นนะ ของลูตันทาวน์ที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ก็น่าจะมีล็อกเยอร์ แบดลีย์ พอต บรีแคมเบล คลาร์กเบล ฟรีแมน คอนิก มอริส ประมาณนี้ ทางฝั่งทีมเยือน แบล็กเบิร์น โรเวอร์ อัตราการชนะสูงกว่าชัดเจนมากจากการเล่นนอกบ้านนะ อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ลงเล่นนอกบ้านทั้งหมด สิบสอง นัดเนี่ยชนะ เจ็ด เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สาม นัดด้วยกัน สอง นัดล่าสุดเนี่ยชนะมานะเพื่อนๆ ของ Blackburn Rovers สกอร์แต่ละนัดที่ลงเล่นเนี่ยมี blank อยู่ หนึ่ง สอง สาม สาม นัดนะจาก สิบสอง นัดที่เหลือมีสกอร์นะจ๊ะ มากสุดที่ทำได้เนี่ยคือ สี่ ประตูนะ ในส่วนของ เอ่อ Blackburn Rovers เนี่ยสถิติโดยรวมสูงกว่านะ สูงกว่าลูตันทาวน์ สถิติโดยรวมจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านเนี่ย อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือลงเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดเนี่ย ชนะมา สิบเอ็ด เสมอ สอง แล้วก็แพ้ เจ็ด นัด ส่วนลูตันทาวน์เนี่ย อัตราการชนะ ยี่สิบ นัดหลังสุดก็คือแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบล็กเบิร์น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ชัดเจนนะว่าต่างกัน ส่วนอัตราการเล่นนอกบ้านในบ้านก็ต่างกันเหมือนกัน ลูตันทาวน์อัตราการชนะในบ้านแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเล่นนอกบ้านของแบล็กเบิร์นโรเวอร์เนี่ยการชนะอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ เห็นได้ชัดว่าต้องเชียร์ใครเนาะ แต่คู่นี้เป็นคู่เดียวนะสำหรับค่ำคืนนี้ที่เราคิดว่าน่าจะออกสูง ตัวผู้เล่นของแบล็กเบิร์นเนี่ยน่าจะมีคาร์เตอร์ โมลา บัคลีย์ พิเคอริง เฮส เบเรตัน วาตัน คามินสกี้นะ คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูก เราคิดว่าคู่นี้น่าจะออกสูงนะทุกคน แบล็กเบิร์นน่าจะทำประตูได้ แต่ลูตันทาวน์ก็อาจจะได้ลุ้นบ้าง แต่ก็ต้องไปดูในสนามอีกทีนึงว่าพอจะทำเกมได้ไหมนะ แต่แบล็กเบิร์นน่าจะมาแน่ ได้ประตูอยู่แล้วนะสำหรับคืนนี้ คู่นี้เราก็เลยเชียร์สูงนั่นเอง น่าจะไม่ต่ำกว่า สาม ลูกนะ คิดว่า อ่ะ คู่สุดท้าย <coughs> จากอังกฤษแชมเปี้ยนชิพเช่นกัน คู่นี้เป็นคู่ของวัตฟอร์ดแล้วก็ซันเดอร์แลนด์ วัตฟอร์ดเป็นเจ้าบ้านอัตราการ ชนะจากการเล่นในบ้านอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ การลงเล่นในบ้านทั้งหมด สิบสาม นัด อ่า สิบสาม นัดเนี่ยชนะ สี่ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ หก นัดด้วยกัน นัดล่าสุดชนะนะ สองหนึ่ง เนาะ สกอร์การเล่นในบ้านเนี่ย blank อยู่ หนึ่ง สอง สาม นัดที่เหลือมีสกอร์นะทำประตูได้มากสุดคือ สี่ ประตู ส่วนสถิติโดยรวมของวัตฟอร์ดเนี่ยก็อัตราการชนะจาก ยี่สิบ นัดล่าสุดที่ลงเล่นทั้งในบ้านและก็นอกบ้านเนี่ยอัตราการชนะก็ต่ำนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบ นัดเนี่ยชนะแค่ สี่ นัดเสมอ เจ็ด แล้วก็แพ้ เก้า นัดด้วยกันนั่นเอง แดงเถือก <laughs> สำหรับวัตฟอร์ดก็ตัวผู้เล่นนะตัวผู้เล่น อืม ที่น่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงก็น่าจะมีบัคส์มัน เปโตร เดวิส บาโย เชลันดา ประมาณนี้ ทางฝั่งทีมเยือนซันเดอร์แลนด์อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าดีกันไหมก็ไม่ได้เยอะมากนะ ไม่ได้ต่างกันเยอะมากสำหรับฟอร์มทีม แต่ถามว่าดีกว่าไหมก็ดีกว่าอ่ะของซันเดอร์แลนด์นะจ๊ะ ในส่วนของการลงเล่นทั้งหมด สิบสอง นัดเนี่ยชนะมา สี่ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หก นัดด้วยกัน นัดล่าสุดชนะมา การลงเล่นทั้งหมดนอกบ้านเนี่ยมี blank ทำประตูไม่ได้อยู่ สอง นัดที่เหลือมีสกอร์นะ เอาขอโทษ สาม นัดที่เหลือมีสกอร์ทำประตูไม่ได้ใน สาม นัดจาก สิบสอง นัดที่เหลือมีสกอร์ มีส่วนใหญ่เป็น หนึ่ง นะ แล้วก็ทำได้มากสุดคือ สาม ประตูของซันเดอร์แลนด์ สถิติโดยรวมที่ดูมาให้เนี่ยของซันเดอร์แลนด์นะจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นทั้งในบ้านและก็นอกบ้านเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งของวัตฟอร์ดเนี่ยอัตราการชนะ ยี่สิบ นัดหลังสุดเนี่ยก็คือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ของซันเดอร์แลนด์เนี่ยลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบ นัดเนี่ยชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด นั่นเองนะจ๊ะ อัตราการชนะสูงกว่าอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คู่นี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเชียร์เลย แล้วก็คิดว่าซันเดอร์แลนด์นะน่าจะเปิด อ๋อขอโทษ น่าจะบุกมาเก็บ สาม แต้มกลับบ้านได้ คืนนี้นะ ตัวผู้เล่นของซันเดอร์แลนด์เราคิดว่าน่าจะมีโอเนียน บัส อาเลส กูส นีส อีแวน คลาร์ก เอมเบอร์ตัน โรเบิร์ต แพทเทอร์สัน ประมาณนี้ คู่นี้เว็บเปิดมา สองถึงสองจุดห้า ลูก เราคิดว่าน่าจะต่ำนะ แต่น่าจะเป็นทางของซันเดอร์แลนด์ คิดว่าไม่น่าจะเกิน สอง ลูกอยู่ละ ก็ลองเชียร์ดูนะจ๊ะ ตามดู ทั้งสี่ ขอขอโทษ ทั้ง ห้า คู่ที่เรายกมาวันนี้ก็สรุปให้ฟังอีกทีนึงก็มีเป็นวูฟแฮมตันแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ คู่นี้เว็บเปิดมาที่ สาม ลูก เราเชียร์ต่ำนะ คู่ที่สองเป็นคู่ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็บอร์นมัธนะ คู่นี้เว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ถึง สาม ลูก เราก็เชียร์ต่ำเช่นกัน คู่ที่สามเป็นคู่ของสเปอร์แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้เว็บเปิดมาที่ สาม ลูก เราก็เชียร์ต่ำเช่นกัน สาม คู่ที่เราพูดมาเนี่ยเป็นคู่ของ เอ่อ เป็นคู่จากอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะ ส่วน สอง คู่หลังเนี่ยเป็นคู่จากอังกฤษแชมเปี้ยนชิพ ก็เป็นคู่ของลูตันทาวน์แล้วก็แบล็กเบิร์นโรเวอร์ คู่นี้เว็บเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูก คู่นี้เป็นคู่เดียวในคืนนี้ที่เราเชียร์สูง เราคิดว่าแบล็กเบิร์นน่าจะพอ ทำประตูแบบได้แน่ๆ น่าจะมีประมาณ สาม ประตูนะคืนนี้ ในส่วนของคู่สุดท้ายเป็นคู่ของวัตฟอร์ดแล้วก็ซันเดอร์แลนด์คู่นี้เว็บเปิดมาที่ สองถึงสองจุดห้า ลูกเราคิดว่าต่ำนะจ๊ะ ก็ทั้ง ห้า คู่ มีต่ำสี่แล้วก็สูงหนึ่งคู่นั่นเอง สำหรับใครที่ติดตามแล้วก็รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ไปตามกันด้วย ใครได้ไม่ได้ยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะ มาเชียร์ได้มา พูดคุยกันได้ คอมเมนต์ได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่ติดตามแล้วก็รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากสวัสดีจ้า